unnytv
ไร้สตรี Secret Room
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรารายการ ไร้สตรี Secret Room วันนี้เรามา on tour ที่ชายหาดจอมเทียนครับผม วันนี้เราไปดูดีกว่าสมาชิกเรามีใครไปกันบ้าง ตามมาเลย
คิดไปฝันไปหลายสิ่งที่อยากจะทำ คิดไปฝันไปจนเปื่อยก็ไม่ได้ทำสักที
นี่ครับ เอาไปละแต่หนีไปละ ไปทีละคนเลยดีกว่า
มีฝันแต่ยังไม่มีไฟต้องขอเวลาสร้างแรงบันดาลใจ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า แป๊บนึงหมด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 แนะนำตัวเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อโจครับโจครับ
โจมากไหนครับ
มาจาก
โอเคครับผมไปต่อไปดีกว่า
แต่ยังไม่พอสักทีคงมีสักวันสักเดือนสักปีคงโอเคแค่วินาทีก็ยังหมุนไปแต่ชีวิต
นี่ ดูบรรยากาศรอบๆ ชื่อกรุ๊ปกับกรุ๊ปไร้สตรีมันจะไม่มีหญิงได้ไงไม่มี
ไม่มีเวลาจะมานั่งฟังชีวิตมันไม่นาน
อ้าวสวัสดีนี่ คนที่สองครับ
หวังว่าสักวัน
อ้าวชื่ออะไรครับมาจากรถคันไหน
ชื่อเกตครับ มาจากรถสีเสียวข้าวเหนียวนึ่งกับเจ๊กลมเกล้าครับ
มารู้จักกันครับตอนนี้ดูบรรยากาศรอบๆ
มือสักที แค่นี้ก็จบการเสียเวลากันมาเท่าไหร่คิดแล้วไม่ทำจะมีประโยชน์อะไรจะรอให้โลกมันแตกหรือไงรอจนวันสุดท้ายเรื่อยเปื่อยกันไป
นี่มีทะเลนะ เยี่ยวอะไรเยี่ยว เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนี่เราไปสัมภาษณ์ทีละคนเลย
คิดไปฝัน
นี่เจ็กลมเก้า เก่าสวัสดี คุณผู้ชมหน่อย
รักทุกคนครับ
ชื่ออะไร
แล้วผมชื่อบอสครับ เป็นสมาชิกรุ่นเก่าของชั้น6/1 5/1 4/1 ครับ มาจากรถ
สี่เสี่ยวข้าวหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งกับเจ็กลมเก้า
ที่อยากจะทำ
ไปคนต่อไป นี่
คิดนานเลยไม่ดีไม่เอาไปทำก็แล้วกัน
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
มีฝันแต่ยังไม่มีไฟยังขอเวลาสร้างแรงบันดาล
ผมชื่อนพเชนก้องกีสับช่วยครับ
มาจากรถคันไหนครับ
เจ๊เอ็ม มี
มาไล่ตามพวกลงเลยวิ่งเลยเหรอ
รู้สึกจะมีชอช้างกะลันด้วยนะ
ช่วยเป็นพิธีกรไล่ไปสัมภาษณ์ให้ด้วย
ใครยังไม่สัมภาษณ์ครับเชิญที่ท่าน
แต่ยังไม่พอสักที คงมีสักวันสักเดือนสักปีคงโอเค
จารุ ครับ
แค่วินาที
นะครับ จุกรู ไปครับ
แนะนำตัวนะครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอครับ
มีแฟนยังครับ
ยังครับ
ขอคุยด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ขอช่องทางติดต่อทาง วะ
ประตูหลังได้เลยครับว่างครับ
ฝากสามคำให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปเมื่อเอเดือนหน่อย
สามคำเลยเหรอ คุย ไอ้สัตว์
ครับ ต่อไปลิกกี้ยังครับลิกกี้
ไม่มีเวลาจะมานั่งฝันชีวิตเรามันไม่นานหวังว่าสักวันจงมีชีวิตที่ดีกว่านี้จะไม่
สวัสดีครับท่านชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ครับ
เป็นหนุ่มโสดหรือว่ามีแฟนแล้ว
สักที อย่างนี้ก็จบการเสียเวลากันมาเท่าไหร่คิดแล้วไม่ทำจะมีประโยชน์อะไรจะรอ
อะไรว่าไงครับ
สวัสดีครับ
ครับผมมาจาก
แนะนำตัวหน่อยครับ
1,100ครับสุพนัทครับเกมครับ <laughs> ผมพร้อมเล่นแล้วครับ
มีแฟนยังครับ
ยังครับไอ้เหี้ยไม่ต้องถามกูมากกูจะเล่นน้ำไอ้สัตว์
เดี๋ยว
โลกมันแตกหรือไงรอจนวันสุดท้ายจะเปื่อยกันไป
อ๋อชื่อท็อปครับ
เสียใจ ที่เกิดเป็นคน
จากรถ เดี่ยวเดี่ยว
โตเป็นควาย เสียใจกับโอกาสที่มี
มีแฟนยังครับเอาน้ำเงี้ยทะเลครับ
ที่ยังไม่ตาย มันคงไม่ใช่ทุกคน
ขั้นตอนการผลิตน้ำยังไงบ้าง
ที่จะได้ทำตามความฝัน ชีวิตคนเราไม่นานลุกขึ้นมาสักที
กำลังมุ่งหน้าเข้าไปยังทะเลอันไกลโพ้นเขาโดดลงไปแล้วเราจะทำไงครับตามเขาไปไหมครับ
ก่อนที่มันจะสา ย
เอ้าไปทำอะไรมาตัวเปียกเนี่ย บอกกับคุณผู้ชมหน่อยไปทำอะไรมา
ผมไปว่าวใส่น้ำทะเลมา
เอ้าว่าวแล้วทำไมมันว่าวเยอะเลยเหรอมันเปียกเลยอะ
ตอนแรกผมก็ว่าวดีๆแหละ
แล้ว
มันสั่น
อะไรสั่น
ก็เลยโอ้ลื่นตกน้ำ
เหยียบอะไรลื่นหรือเปล่า
อ๋อผมเหยียบน้ำตัวเองนี่แหละ
สวัสดีทุกๆคนนะครับผม วันนี้พวกเราวงสองไซโกรด จะมา cover เพลงของวง จราจร รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เป็นเพลงที่มีเนื้อหาเยี่ยม เศร้าดีไปฟังเลยว่ะ ดวงตาดวงเดิมที่ฉันจ้องมองมีเพียงเราสองให้เดินเคียงกัน เธอรู้ความจริงก็รู้ทุกอย่างว่าควรต้องทำเช่นไร แต่ก็เหมือนเวลาไม่รอให้เธอเดินหายและเจ็บเจียนตายที่ยังเฝ้ารอเพียงเธอทุกลมหายใจ ภาพเดิมคุณตา รอยผ่านเรื่องราวโซโล่
ไม่มีเวลาจะมานั่งฝันชีวิตเรามันไม่นานอย่าหวังแค่สักวันไม่มีเวลาจะมานั่งฝันชีวิตเรามันไม่นานหวังแค่สักวัน
ขอบคุณครับผม
ไม่มีเวลาจะมานั่งฝันชีวิตเรามันไม่นานหวังว่าสักวันต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้จะ ลงมือสักทีอย่างนี้ก็จบการเสียเวลากันมาเท่าไหร่คิดแล้วไม่จำจะมีประโยชน์อะไรจะรอให้โลกมันแตกหรือไงรอจนวันสุดท้ายเรื่อยเปื่อยกันไป ไม่มีเวลาจะมานั่งฝันชีวิตน่ะมันไม่นานจะทำต้องลุกขึ้นย้ำเตือนให้คนเส้นทางที่ฝันทุกก้าวต้องเป็นตำนานให้โลกได้จดจำคิดจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ฝันที่มีต้องทำมันไป สองมือที่มองเต้าใครอยากจะทำอะไร
เหมือนวิ่งหนีซอมบี้เลยนะ มันแดกกู
ก็ทำมันไปก็จะได้
สำหรับคนที่คิดถึงแม่หนึ่งคนนะครับ คนนี้จากบ้านมาไกล ไปเริ่มโปรเจกต์กันเลย
แม่เป็นห่วงห่วงคิดถึงดวงใจ ลูกจ๋าแต่เตียงหาแม่บางสิ แม่อยู่เหงาเหงา เดียวเดียวได้เฝ้าคอยคิดหวังว่าลูกจะมา แต่ไม่มีเลยหรือลืมแม่แล้วลูกจ๋า
ถึงอย่างนี้ แม่ก็รักแม่จะรอ
สวัสดีชาวไร้สตรี ผมไม่รู้หรอกว่าพวกคุณเป็นใคร และพวกคุณมาจากไหน แต่ที่นี่คือ ดินแดนของนักกล้าม ตามผมมาดูกันเลยดีกว่าครับ บ่งบอกความเป็นชายในตัวคุณสิ ว่าทำไมถึงมาค่ายไร้สตรี ผมอยากว่าว ครับผมและตอนนี้ก็ถึงช่วงครัวกล้ามครับ เราจะกินอาหารที่ธรรมดาไม่ได้ อาหารที่เราต้องกินต้องมีโปรตีน แล้วก็มีสารอาหารครบถ้วนเพื่อจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงและ กำยำ เอาไอสัตว์ส่วนใหญ่คุณนี่กินอะไรเป็นอาหารครับ
หมูหมักเองครับ
หมูหมักหมู กระจวยอ๋อไม่ใช่ผวนไม่ได้คิดไม่ออกอะ สวัสดีครับไอเงี่ยม ครับผม คุณคิดยังไงกับเมนูอาหารที่เราได้กินในวันนี้ อ๋อมึงยังไม่ได้แดกใช่ ไอ้เงียมนายตลกแต่ความตลกมันใช้กับที่นี่ไม่ได้ คุยอะไรเงียบไอ้สัตว์ ปะเอาเรามาต่อเลยนะครับ ตามมาดูที่ห้องครัวเราเลยดีกว่า
ประชาธิปไตยคือการออกเสียงของคนส่วนใหญ่
การที่เราจะทำอาหารได้อร่อยมันต้องมีวัตถุดิบที่ดีแล้วก็ภาชนะที่สมส่วน เราจึงต้อง ใช้เชฟสองคนเข้ามาช่วยเหลือเพราะถ้าเราทำคนเดียวมันจะเกิดเอ้ยบักฆ่าครัวมึงเอ้ย สวัสดีครับเชฟเอ๋
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะทานเมนูอะไรกันครับ
เมนูวันนี้มีชื่อว่า เนื้อย่าง
แล้วส่วน
รับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายสันดอนนอนดึก พักก้านคอครับ วันนี้นโยบายของเรา ใครที่เห็นด้วยกับก้านคอครับกับฟิวเจอร์ชัด ขอให้ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นวันขึ้นอยากสวยอยากใสอยากเด่นแต่ดันเรียนไม่เก่งก็ขอให้ยกมือขึ้น อยากรวยอยากเท่อยากหล่อแต่ยังขอเงินพ่อก็ขอให้ยกมือขึ้น แกจะตายแต่ยังได้แฟนเด็กเอาที่ใส่ฟันเหล็กก็ขอให้ยกมือขึ้น แฟนไม่หล่อแต่ก็ไม่เป็นไรนะขอให้รวยก็แล้วไปก็ขอให้ยกมือขึ้น เสียดายแทบตายเอ็นไม่ติด แต่ก็ยังมีชีวิตขอให้ยกมือขึ้น ร้องไห้แฟนหายไปมีกิ๊กแต่ตัวเองก็มีกิ๊ก
เอาอีกแล้วเหรอ
โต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  อาพิโท
อภิถังกะละมังตั้งเดไอคิวก็โอเคเกเรก็ไม่ใช่ทำไมอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องอ่านเช้าอ่านเย็นอ่านตอนไหนก็ไม่เห็นกระเตื้องเป็นเรื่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 องแน่ๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรามีสมาชิกเพิ่มมาอีก สี่เอ้ยสี่หรือห้าสี่คนนะสี่บังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ประจำฐานอะไรฮะ ไอ้น้ำมหาสนุกครับผม ชื่ออะไรมาจากที่ไหนครับ
ชื่อ ลิศนะครับ มาคันสีบัง ฮาเฮ มาเพิ่งถึงครับเพิ่งถึงผมมาเพิ่งถึงครับ
ต่อไปครับไปดูคนในน้ำครับ เชิญครับคุณบาส
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อบาสครับคนละขับของไอ้สี่บางโทร
แล้วก็ โอ้ยเอ้ยสัตว์ สายเอ้ย เอาต่อไปครับบังครับบัง รายงานตัวหน่อยครับ
ครับผมวรสวัสดิ์ของมีครับ จากอะไรนะ
โรงเรียนศรี
จากเรียนศรีวิทยาไม่ใช่จากวพชลบุรีครับ
ต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตนะที่เราจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อเขาเดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ สระแช่น้ำนะครับของพวกเราก็วันนี้อยู่ครบแก๊งก็เอาวันนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์บังกันเลยนะ บัง บังบังบัง บัง สัมภาษณ์เอาแนะนำตัวนะครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
ไอ้สตีกูเปียกแล้วไหม
ฮ่า อะไรล่ะผมจะพูดอะไรล่ะ ที่นี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
จากอะไร
อ่ะพูดเลยฮะ
มาชื่ออะไรครับรถคันไหน
ผม มาจากรถ บังซอลีฮีนครับผมบังซอลีฮีน รถคันสีดำกระบะเลสซิ่งจริงๆครับ
แล้วเป็นไง
ซิ่งไหมซิ่งไหม
คนนี้เลยคนนี้เลย
ซิ่งไหม
เป็นไงกูขับรถนุ่มไหม
โอ้โหถามตลอดทางแล้วคนนี้ ยิ่งจริงๆจริงๆคนนี้เอาเลย
โอเคพบกับเราในเทปหน้าครับดูในสระครับดูไอ้เงี้ยในสระดูไอ้เงี้ยในสระ ดูไอ้ตัวนี้ดู โฟกัสไปเลยไอ้เงี้ยตัวนี้ โอเคครับ ผม ในเทปนี้นี่เราได้แขกรับเชิญมาครับในอับดุลเอสวัสดีทักทายคุณผู้ชมหน่อย
นี่ครับ
หลายๆคนอาจจะเคยเห็นเขาในคลิปในไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรืออะไรก็จะเป็นทั้งภาค1ภาค2
ไร
ครับอย่าไปถามมากเลยเขาจะเดือดต่อนะ จุกกู เป็นการทักทายคุณผู้ชม ที่น่ารักมาก bye bye คุณเอ๋นะครับ bye bye ทุกคนทุกคนทุกคน แดกข้าวกันครับ อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้าครับ
โอ้ยเดี๋ยว ถ่ายอะไรเนี่ย เป็นไรอ่ะไม่ได้ถ่ายของ
จะดูหนัง
เนี่ยครับไอ้หน้าตาของคนเงียนนะไอ้สัตว์ ไอ้เงียนนะ ไอ้นี่ไอ้ผีพาย
สายสตรี สายสตรีให้ดู งานนี้ไม่เป็นสตรีครับ 8 ขวบด้วย
หน้ามันเงียนจังวะ
ยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง
โลกนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมห้องเรียนไม่ใช่ผนัง ยังต้องเจอเรื่องราวมากมายชีวิตต้องทดต้องสอบ คำตอบอยู่หนใด ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป แผ่นฟ้ากว้างใหญ่ ใหญ่เกินที่จะเข้าใจ โลกใบนี้จึงซับซ้อน ยังมีอะไรที่มากกว่า มัน วิชาชีวิตต้องทดลองต้องผิดต้องเรียนรู้เข้าไป คงมีสักวันที่เราเข้าใจ
ช่างแม่งละกัน
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
จะปลอมแต่จริงแค่สสารทำไมตัดสินที่ร่างกายอะไรที่ยังไม่พอยังดิ้นรนไปจนได้ไม่เคยเข้าใจ อีควไลเซอร์ในใจมันสับสนมันลำโพงแตกสุภาพสตรีคนชราทำไมเอื้อเฟื้อผู้ต้องอ่านแค่เสียทานไม่อยากลวงแต่พอเที่ยงคืนจนหมดแก้วหลงลืมกับตัวเองนับจากนี้ อยากจะทำ Everything should forget and try your best every day. Start over again. แต่ถ้าไม่ทำมันจะสายแค่เราเปิดใจ หากว่าฝันนั้นไม่ไกลอีกสักครั้งก็ต้องขอลองที่ทำให้ในใจหมดมอง สิ่งใดที่ทำผิดพลาดก็ Say goodbye กับสิ่งที่ไร้ค่า สิ่งที่ทำให้ใจมันหม่นหมอง เกินไปกับสิ่งที่ไร้ค่าสิ่งที่ทำให้ใจมันหม่นหมอง